เมื่อนักบัญชีคนนี้ไม่ได้เก่งแค่ตัวเลข แต่เขานั้นเก่งในการสังหารคนด้วย สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรา Nof Studio เช่นเคย วันนี้เราก็มาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง The Accountant อัจฉริยะคนบัญชีเพชฌฆาต โดยที่หนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของชายที่เป็นนักบัญชี ซึ่งชายคนนี้ก็เหมือนกับนักบัญชีธรรมดาทั่วๆไป แต่จริงๆแล้วตัวเขานั้นเป็นมือสังหารฝีมือสุดพระกาฬ และในวันธรรมดาที่เขาถูกจ้างไปตรวจสอบบัญชี แต่แล้วตัวเขาก็ต้องพบว่าตอนนี้ตัวเขาถูกหมายหัวและกำลังถูกตามล่า ทำให้ชายคนนี้ต้องงัดฝีมือนักฆ่าของเขาออกมาอีกครั้ง โดยที่เรื่องราวของชายคนนี้จะเป็นยังไงและเหตุการณ์ในหนังจะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่นายตำรวจคนหนึ่ง ตัวเขากำลังอยู่ในที่เกิดเหตุที่กำลังเกิดการสังหารหมู่อยู่ ชายคนนี้พยายามเดินเข้าไปช่วยเหยื่อที่กำลังถูกสังหารและกำลังร้องขอความช่วยเหลือ แต่แล้วก็ได้มีเงาชายบางคนเอาปืนมาจ่อเขาที่ด้านหลัง ซึ่งนี่ก็ดูเหมือนว่าชีวิตของนายคนนี้จะต้องจบสิ้นซะแล้ว ต่อมาหนังก็ได้ตัดมาที่ครอบครัวหนึ่งที่ทั้งสองคนกำลังปรึกษากับจิตแพทย์ เนื่องจากลูกชายของพวกเขาทั้งสองคนมีคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นออทิสติก ทั้งคู่กำลังหาทางรักษาลูกชายของตนเอง แต่คุณหมอที่ทั้งสองคนกำลังปรึกษาก็ได้บอกไปว่า ลูกชายของคุณอาจจะดูแปลกแตกต่างจากคนอื่น แต่กลับกันตัวเขานั้นจะต้องมีความพิเศษกว่าคนอื่นแน่นอน ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังคุยกันเด็กหนุ่มที่เป็นออทิสติกก็กำลังนั่งต่อจิ๊กซอว์ซึ่งเด็กหนุ่มคนนี้ก็มีชื่อว่าคริสเตียน และต่อไปผมจะขอเรียกเขาว่าพระเอกนะครับ พระเอกก็มีพี่ชายคนหนึ่ง ซึ่งพี่ชายของเขาก็เป็นคนปกติดี โดยพี่ชายของพระเอกก็มีชื่อว่าแบล็กพระเอกกำลังนั่งต่อจิ๊กซอว์ซึ่งเขาก็สามารถต่อจิ๊กซอว์ด้วยความเร็วมากๆ แต่แล้วเมื่อมาถึงชิ้นสุดท้ายจิ๊กซอว์อันนั้นได้หายไปทำให้พระเอกนั้นคลุ้มคลั่ง ตัวเขาพยายามหาจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายอย่างลวนลาน โดยที่อาการของเด็กที่เป็นออทิสติก พวกเขาจะมีความสนใจในสิ่งต่างๆสั้นมากๆ และถ้าหากลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วจะต้องทำให้สำเร็จ โดยที่พระเอกก็มีอาการคลุ้มคลั่งจากโรคที่เขาเป็นอยู่ แต่แล้วก็ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งที่เธอนั้นมีท่าทางกลัวมากๆ เธอได้หยิบจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายมาให้กับพระเอกทำให้เขานั้นยอมสงบลงต่อมาหนังได้ตัดมาในปัจจุบัน ตอนนี้พระเอกได้โตขึ้น และเขาได้เป็นนักบัญชี และเปิดสำนักงานบัญชีขนาดเล็กที่มีชื่อว่า ซี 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 ตอนนี้พระเอกก็กำลังให้คำปรึกษาด้านภาษีกับสามีภรรยาคู่หนึ่งอยู่ โดยในระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังคุยกัน พระเอกก็ได้พูดคุยและสืบสาวราวเรื่องไปถึงเรื่องภาษีที่ทั้งสองคนไม่ได้เสีย โดยที่พระเอกสามารถวิเคราะห์จากข้อมูลที่ทั้งสองคนพูดออกมา และโยงไปในเรื่องของภาษีได้ ซึ่งดูเหมือนว่าพระเอกจะเป็นนักบัญชีที่เก่งมากๆเลยหนังได้ตัดไปที่หน่วยข่าวกรองสหรัฐ เจ้าหน้าที่สาวคนหนึ่งได้ถูกผอ.เรียกเข้ามาพบ ซึ่งเธอคนนี้ก็มีชื่อว่าเมดิน่า เมดิน่าเป็นนักวิเคราะห์ในหน่วยข่าวกรอง ซึ่งการที่ผอ.เรียกเธอมาคุยในครั้งนี้ นั่นก็เพราะว่าเธอเป็นนักวิเคราะห์ที่มีฝีมือดีมากๆ แต่ทั้งที่เธอเป็นคนที่ทำงานดีขนาดนี้ ทำไมเธอไม่ยื่นเรื่องขอเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งเธอก็ได้บอกกับผอ.ไปว่าเธอพอใจในการเป็นนักวิเคราะห์แบบนี้อยู่แล้ว แต่ผอ.ก็รู้ว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นไม่ใช่เรื่องจริง ซึ่งนั่นก็เพราะว่าในอดีตเมดิน่ามีคดีก่ออาชญากรรม และเธอก็เคยติดคุกมาก่อน และด้วยประวัติแบบนี้ก็ทำให้เธอไม่สามารถรับราชการได้ เธอจึงได้ปลอมแปลงประวัติของตนเองผอ.ได้นำเรื่องนี้มาขู่เธอทำให้เธอนั้นเสียใจจนร้องไห้ออกมาเลย เธอได้ถามกลับผอ.ไปว่าผอ.ต้องการอะไร ซึ่งผอ.ก็ต้องการให้เธอไขคดีคดีหนึ่งผอ.ได้นำรูปถ่ายจำนวนหนึ่งมาให้เบดิน่าดูโดยที่รูปถ่ายพวกนี้ก็เป็นรูปถ่ายของพ่อค้ายาเสพติดพ่อค้าอาวุธและเหล่าผู้คนที่มีอิทธิพลระดับโลกแต่ส่วนมากที่อยู่ในรูปก็โดนจับไปแล้วเกือบทั้งหมดโดยเมื่อมีการสอบสวนทุกคนก็ได้พูดเหมือนกันว่าชายทุกคนที่มีรูปอยู่ในรูปถ่ายตัวเขานั้นเป็นนักบัญชีที่แต่ละคนจ้างมาตรวจสอบข้อมูลการเงินของตัวเองซึ่งชายคนนี้ปรากฏตัวอยู่ในรูปถ่ายทุกๆใบแต่เขาก็ยังสามารถลอยนวลต่อไปได้ผอ.ต้องการให้เบดิน่าไขคดีและจับชายคนนี้มาเนื่องจากผอ.ต้องการข้อมูลที่ชายคนนี้รู้และผอ.ก็ต้องการรู้อีกว่าทำไมชายคนนี้ถึงรอดเงื้อมือของลูกค้าตัวเองมาได้ถึงทุกวันนี้ตัดภาพมาที่พระเอกที่เขาให้คำปรึกษาเรื่องภาษีกับสองสามีภรรยาเสร็จดูเหมือนว่าทั้งคู่ก็จะพอใจในการให้คำปรึกษาของพระเอกจนทั้งสองคนได้ชวนให้พระเอกไปเที่ยวที่ไร่เพื่อไปตกปลาหรือทำกิจกรรมต่างๆแต่พระเอกก็ได้ตอบปฏิเสธทั้งคู่ไปเพราะว่าพระเอกไม่ชอบทำอะไรแบบนี้ต่อมาหลังจากที่พระเอกเลิกงานเขาก็ได้ขับรถกลับมาที่บ้านพระเอกเขาได้ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติแบบทุกๆวันโดยการใช้ชีวิตของพระเอกเขาจะทำแบบเดิมทุกวันวนซ้ำๆไปและสิ่งของต่างๆหรือการกระทำของพระเอกจะต้องอยู่ในกฎระเบียบเนื่องจากพระเอกเป็นคนที่มีระเบียบมากๆโดยหลังจากที่พระเอกทานข้าวเสร็จเขาก็ได้เข้ามาในห้องนอนและได้เปิดเพลงร็อกเสียงดังมากๆพร้อมกับเอาไม้มานวดคลึงที่ขาซึ่งดูเหมือนว่าการกระทำนี้จะเป็นการระบายอารมณ์ของพระเอกอย่างหนึ่งแถมพระเอกก็ต้องทานยาระบบประสาทอยู่เป็นประจำเพราะว่าพระเอกนั้นป่วยเป็นออทิสติกซึ่งในระหว่างที่พระเอกกำลังทำกิจกรรมนี้อยู่เขาก็ได้นึกย้อนไปในอดีตแม่ของพวกเขาได้ทิ้งครอบครัวและได้ย้ายออกไปอยู่กับสามีใหม่ซึ่งนี่ก็ทำให้พระเอกนั้นคลุ้มคลั่งมากๆแบล็กพี่ชายของพระเอกก็คอยเฝ้าดูเขาอยู่แต่แบล็กก็ช่วยเหลืออะไรพระเอกไม่ได้มากและด้วยเหตุการณ์ที่แม่ของพวกเขาทิ้งไปทำให้พระเอกนั้นคลุ้มคลั่งซึ่งแบล็กก็เกลียดแม่ของตัวเองไปเลยโดยที่ในระหว่างที่พระเอกกำลังคลุ้มคลั่งพ่อของพวกเขาก็ได้มากอดพระเอกไว้และก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพระเอกไว้ก็มีเพียงแค่พ่อของเขาเพียงคนเดียวตัดมาในปัจจุบันพระเอกได้มาซ้อมยิงปืนที่ไร่ของสองสามีภรรยาพระเอกได้เอาปืน sniper ของเขามาซ้อมยิงกับลูกผลไม้โดยที่ระยะยิงของพระเอกนั้นก็ไกลมากๆซึ่งพระเอกก็ยิงโดนเต็มเป้าทำเอาสองสามีภรรยานั้นงงไปเลยหลังจากพระเอกซ้อมยิงปืนเสร็จเขาก็ได้มาที่รถบ้านของตัวเองภายในรถบ้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่พร้อมสำหรับใช้ชีวิตแถมยังมีเงินอยู่เป็นจำนวนมากและก็ยังมีภาพวาดมูลค่ามหาศาลอยู่อีกหลายรูปซึ่งนี่ก็ยิ่งตอกย้ำให้พวกเรารู้ว่าพระเอกไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอนพระเอกได้นอนพักอยู่ในห้องพร้อมกับมองรูปวาดของเขาไม่นานนักก็ได้มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามา ดูเหมือนว่าคนที่โทรเข้ามาก็จะเป็นผู้ช่วยของพระเอก เธอได้บอกกับเขาว่าดูเหมือนว่าจะมีคนต้องการตามตัวพระเอก ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่เป็นมิตรเลย เธอเสนอให้พระเอกรับงานแบบสุจริตเพื่อลดความเสี่ยงที่พระเอกจะถูกตามตัว ซึ่งงานนี้เป็นการตรวจสอบตัวเลขทางบัญชี ของบริษัท Living Robotics บริษัทผลิตอุปกรณ์ไอทีขนาดใหญ่ พระเอกที่ได้ฟังก็ตกลงรับงานนี้พร้อมกับบอกผู้ช่วยของเขาว่าต้องการรับค่าจ้างเป็นภาพวาดภาพหนึ่ง ซึ่งมันก็มีมูลค่าที่สูงเอามากๆ ตัดไปที่เมดิน่าบ้าง ตอนนี้เธอกำลังสืบหาข้อมูลของพระเอกอยู่ ตัวของเธอก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลย เธอรู้เพียงแค่ชายคนนี้เป็นนักบัญชีที่เก่งคณิตศาสตร์มากๆ และอีกอย่างที่เธอมีก็คือรูปถ่ายของเขา เมดิน่าได้ส่งข้อมูลลักษณะของชายคนนี้ให้กับหน่วยงานของเธอตรวจสอบ เพราะว่าตัวเธอนั้นมีเบาะแสเพียงแค่นี้ ทางด้านพระเอกเขาก็ได้มาที่บริษัท Living Robotics ตามนัด ตัวเขาได้มาเจอผู้บริหารสองคนของบริษัท ตอนแรกทั้งคู่ก็คิดว่าพระเอกไม่สามารถทำงานนี้ได้ เพราะว่าบริษัทของเขามีข้อมูลการเงินที่เยอะมากๆ แต่พระเอกก็ยืนยันว่าเขาทำได้ พร้อมกับขอดูข้อมูลย้อนหลัง สิบห้า ปี หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปดูงานในบริษัทจนได้มาเจอเข้ากับรามา ประธานบริษัทแห่งนี้ ทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกัน ซึ่งดูเหมือนว่ารามาจะถูกใจในตัวของพระเอกอยู่พอสมควร แต่พระเอกที่ไม่ค่อยเก่งด้านมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่น ก็ได้ขอตัวกลับพร้อมกับบอกว่าจะมาเริ่มงานในวันพรุ่งนี้ หนังได้ตัดมาที่ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไซมอน ไซมอนได้ขึ้นไปบนรถของตัวเอง แต่จู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งขึ้นรถของเขามาด้วย ชายคนนี้ได้ซ้อมไซมอนและข่มขู่ให้ไซมอนนั้นเลิกปั่นหุ้นบริษัทต่างๆซะ เนื่องจากไซมอนชอบปั่นหุ้นของบริษัทอื่นทำให้บริษัทนั้นๆขาดทุนย่อยยับ แต่ไซมอนก็ได้เงินจากการปั่นหุ้นแบบนี้มากมายเช่นกัน ชายคนนี้ข่มขู่ให้ไซมอนหยุดการกระทำแบบนี้ซะ ไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าไซมอนทิ้ง ซึ่งไซมอนที่ไม่มีทางเลือกก็เลยตกลงยอมทำตาม ชายคนนี้ก็เลยยอมลงจากรถไป โดยที่ชายคนนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น เขาคือแบล็กพี่ชายของพระเอกนั่นเองเช้าวันต่อมาพระเอกก็ได้มาที่บริษัท Living Robotics เพื่อตรวจสอบข้อมูล ซึ่งพระเอกได้ขอเอกสารย้อนหลังถึง สิบห้า ปี ทำให้เจ้าหน้าที่ทางบัญชีของบริษัทได้เตรียมเอกสารไว้ให้กับพระเอก ซึ่งเธอก็เตรียมมันทั้งคืนจนเธอได้เผลอหลับไป โดยที่เธอคนนี้มีชื่อว่าเดน่าทางด้านเมดิน่าเธอได้รับข้อมูลที่เธอส่งไปให้ทีมตรวจสอบ เธอจึงรีบเดินทางไปดูข้อมูลนี้ โดยข้อมูลที่เธอได้ก็คือคลิปวิดีโอของชายคนที่เธอตามหากำลังลงมือสังหารกลุ่มคนบางกลุ่มอยู่ ซึ่งภายในวิดีโอชายคนนี้ก็มีฝีมือในการต่อสู้ ซึ่งเขาสามารถสังหารพวกนั้นได้อย่างง่ายดาย ซึ่งทีมของเมดิน่าก็ได้ใช้ไฟล์ audio ดักฟังเสียงจากภายในอาคาร จนพวกเขาได้ไฟล์เสียงของลิตเติ้ลโทนี่หนึ่งในคนที่ถูกสังหารมา เมดิน่าเธอจึงได้ขอไฟล์เสียงนั้นมาตรวจสอบ ด้านพระเอกที่เขาได้ข้อมูลของบริษัท Living Robotics ย้อนหลัง สิบห้า ปีมา ตัวเขาก็ได้ลงมือตรวจสอบข้อมูล พระเอกได้ตรวจสอบตัวเลขทางงบการเงิน ซึ่งเขาก็ได้เขียนตัวเลขเหล่านั้นไว้บนกระดาน ซึ่งข้อมูลนี้ก็เยอะมากๆ จนพระเอกนั้นเขียนลามไปถึงกระจกรอบๆห้องเลย พระเอกได้ไล่ตรวจสอบข้อมูลทางการเงินยาวนานถึง สิบห้า ปี พระเอกได้เก็บข้อมูลมาจนถึงรุ่งเช้า จนเดน่าได้มาหาพระเอก พระเอกที่เห็นเดน่าเขาก็ได้พาเดน่าไปดูข้อมูลที่เขาตรวจสอบเจอ บริษัท Living Robotics มีรายได้ที่สูงขึ้นทุกๆปี แต่กลับกันกำไรของพวกเขาดันลดลง ซึ่งพระเอกก็พบช่องโหว่ โดยช่องโหว่นั้นก็คือการเขียนเช็คออกให้กับบริษัทเซเลวิช โดยเช็คที่ออกให้กับบริษัทนี้ ตัวเลขที่สองของเช็คมันเหมือนกันแทบจะทุกใบ ซึ่งมันน่าจะเป็นตัวเลขที่ออกมาจากจิตใต้สำนึกของคนที่เขียนเช็ค จึงทำให้ตัวเลขในลำดับที่สองของเช็คแต่ละใบนั้นเหมือนกัน เดน่าที่ได้ยินสิ่งที่พระเอกพูดเธอก็ดีใจ เพราะว่าเธอก็ตรวจสอบเจอข้อมูลแบบนี้เช่นเดียวกัน แต่เธอใช้เวลาทั้งเดือนเพื่อตรวจสอบย้อนหลังหนึ่งปี แต่พระเอกใช้เวลาแค่หนึ่งคืนตรวจสอบถึงสิบห้าปี เธอจึงทึ่งในความสามารถของพระเอกเอามากๆ แต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกัน ริต้าผู้บริหารคนหนึ่งของบริษัทก็ได้มาหาพระเอก เมื่อเธอเห็นสิ่งที่พระเอกทำเธอก็อึ้งมากเช่นกัน และเธอก็ได้ถามพระเอกว่าได้อะไรบ้าง พระเอกก็ได้รายงานกับริต้าไปว่าเงินน่าจะหายไปประมาณหกสิบเอ็ดล้าน ริต้าที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยให้พระเอกมารายงานแบบละเอียดกับเธอ แต่พระเอกก็ได้บอกกลับไปว่าเขาจะไปรายงานแน่นอนเมื่อเขาทำงานเสร็จแล้วนะนะ ตัดไปที่เอสผู้บริหารอีกคนของบริษัท ตัวเขาเองกำลังพักผ่อนอยู่ที่บ้าน แต่แล้วก็ต้องมาเจอเข้ากับแบล็กซ์ที่มานั่งรอเขาอยู่แบล็กซ์ได้บังคับให้เอสนั้นฉีดอินซูลินให้เกินขนาด เนื่องจากเอสนั้นเป็นเบาหวาน ตัวเขาจึงต้องใช้อินซูลินอยู่เป็นประจำแบล็กได้บังคับให้เอสทำตาม ไม่อย่างนั้นเขาจะขึ้นไปฆ่าภรรยาของเอสที่อยู่ด้านบน แถมแบล็กก็ยังบอกกับเอสว่าถ้าหากเขาทำแบบนี้ ตัวของภรรยาก็จะได้เงินประกันที่เขาทำไว้ ดีกว่าการที่เขาจะต้องถูกแบล็กสังหารแล้วตัวเขาไม่ได้อะไรกลับไปเลย เอสที่ไม่มีทางเลือกเพราะว่าเขานั้นห่วงภรรยาเขาก็เลยต้องทำแบบนั้นทำให้เมื่อพระเอกมาทำงานในวันรุ่งขึ้น ข้อมูลที่พระเอกเขียนไว้ถูกลบทิ้งจนหมด ซึ่งลามาก็เป็นคนสั่งทำแบบนี้ โดยที่เขาได้นำเช็คค่าจ้างมาให้กับพระเอก และได้บอกกับพระเอกไปว่างานของเขานั้นจบแล้ว เนื่องจากเอสได้ฆ่าตัวตายเมื่อคืน โดยต่อให้เขาจะยักยอกเงินไปมากมายขนาดไหน การที่เขามาฆ่าตัวตายแบบนี้มันก็พอแล้วสำหรับการลงโทษ และตัวลามาเองก็ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ทางด้านพระเอกที่เขาได้ถูกเลิกจ้างกลางคัน โดยที่เขายังทำงานไม่แล้วเสร็จ เนื่องด้วยอาการของเขามาทำให้เขาเครียดมากๆ ตัวพระเอกได้กลับมาที่บ้าน แต่ในวันนี้เขาทำอะไรไม่เป๊ะเรียบร้อยเหมือนเดิมเลย พระเอกได้มาระบายอารมณ์ในห้อง แต่ในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะเอาไม่อยู่ ตัวพระเอกนั้นคลุ้มคลั่ง เขาได้เอาไม้ที่นวดขาฟาดเข้าไปที่ขาของตัวเองหลายที แถมยังปายาที่เขาใช้ทานเป็นประจำทิ้งอีก แต่สุดท้ายพระเอกก็ได้ไปเก็บยาที่เขาปามาทาน ทำให้อาการของพระเอกนั้นสงบลง ต่อมาพระเอกได้ไปที่ไร่ของสองสามีภรรยา เพื่อที่เขาจะได้มายิงปืนระบายอารมณ์ โดยในระหว่างที่พระเอกกำลังเตรียมของ ตัวเขาก็ได้นึกย้อนไปในอดีต พ่อของพระเอกเป็นทหารด้านจิตวิทยาในกองทัพ ซึ่งพระเอกและพี่ชายของเขาก็ได้รับการฝึกฝนจากพ่อเป็นอย่างหนัก โดยที่ทั้งสองคนได้ฝึกฝนการต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก โดยไม่ว่าพระเอกจะบาดเจ็บขนาดไหน พ่อของพระเอกก็บังคับให้พระเอกฝึกตลอดมา ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพระเอกถึงต่อสู้เก่งมากๆ ในบ้านของสองสามีภรรยา จู่ๆก็ได้มีชายฉกรรจ์เข้ามาในบ้าน ทั้งคู่เป็นคนของแบล็กที่ถูกส่งมาเก็บพระเอก ทั้งสองคนได้บังคับให้คนภรรยาตะโกนเรียกพระเอกให้พระเอกนั้นมาในบ้าน เพื่อที่พวกมันจะได้สังหารพระเอกลงซะ แต่พระเอกของเราก็รู้ทัน เขาได้ใช้ปืน sniper ยิงจัดการชายคนหนึ่งไปทำให้อีกคนที่เหลือได้บังคับให้สามีไปเอารถเพื่อพามันออกไปจากที่นี่ แต่พระเอกก็ยิงสกัดรถของเจ้าของไร่ได้ทัน หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ตรงมาอัดเจ้าหมอนี่ ซึ่งพระเอกก็ได้ทรมานและถามมันว่าใครเป็นคนส่งพวกแกมา แต่พวกมันก็ไม่รู้ว่านายเป็นใคร มีเพียงแค่นามบัตรที่พวกมันได้มาให้ไปสังหารหญิงสาวคนนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งหญิงสาวในนามบัตรก็คือเดน่านั่นเอง พระเอกที่รู้ว่าเดน่าตกเป็นเป้าหมาย เขาจึงได้รีบไปหาเดน่าในทันที โดยเมื่อพระเอกมาถึงที่พักของเดน่าดูเหมือนว่าเธอกำลังจะขึ้นบ้านไป แต่มีชายคนหนึ่งได้เดินตามเธอไปด้วย พระเอกที่เห็นแบบนั้นเขารู้ได้ทันทีว่าพวกนั้นจะต้องเป็นคนที่มาเก็บเดน่าแน่นอน พระเอกจึงได้ลอบเข้ามาในนี้ด้วย ด้านเดน่าที่เธอได้เข้ามาในบ้าน เธอก็ได้ถูกชายที่ตามหลังมาลอบเข้ามาในห้อง และพวกมันก็กำลังจะสังหารเธอ แต่เธอก็เอาของฟาดเข้าไปที่หัวของมันได้ และเธอก็ได้รีบวิ่งหนีไปหลบอยู่ในห้องน้ำด้านพระเอกเขาได้จัดการกับชายคนที่เฝ้าอยู่หน้าห้อง ซึ่งเขาก็สามารถจัดการกับพวกนี้ได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นพระเอกก็ได้เข้ามาในห้องของเดน่าและจัดการชายสองคนที่เข้ามาในห้องของเธอ ซึ่งพระเอกก็ได้มาช่วยชีวิตเดน่าได้อย่างฉิวเฉียด หลังจากนั้นพระเอกก็ได้บอกกับเดน่าว่าเธอนั้นกำลังถูกตามล่า ซึ่งพระเอกก็ได้พาเดน่ามาที่รถบ้านของเขา พระเอกได้เตรียมสิ่งของต่างๆ พร้อมกับเงินจำนวนหนึ่งเพื่อพาเดน่าไปหลบซ่อนตัว ซึ่งตัวเดน่าที่เห็นพระเอกเป็นแบบนี้ เธอนั้นก็งงมากๆ เพราะว่าในรถมีทั้งปืนเงินทอง รวมถึงภาพวาดที่มีมูลค่ามหาศาลทำให้เธอนั้นสงสัยในตัวของพระเอกมากๆ ว่าเขานั้นเป็นใครกันแน่ ตัดกลับไปทางด้านเมดิน่า เธอกำลังสืบค้นข้อมูลของชายคนที่เธอตามหา ซึ่งไฟล์เสียงที่เธอได้มาตอนแรก เธอได้ไปนั่งฟัง จนเธอได้แยกเส้นเสียงออกมา ปรากฏว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของชายที่กำลังร้องเพลงกล่อมเด็ก เธอจึงได้ส่งเสียงนี้ให้กับทีมจิตวิทยาตรวจสอบ โดยที่ทีมของเธอก็ได้บอกมาว่าชายคนนี้อาจมีอาการทางจิต หรืออาจเป็นออทิสติก เนื่องจากเสียงที่เขาพูดมันเป็นเสียงที่บ่งบอกได้ชัดว่าเขานั้นมีอาการทางจิต หรือโรคจำพวกนี้ ซึ่งนี่ก็ทำให้เมดิน่ามีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมา หลังจากนั้นเธอก็ได้มาหาเจ้าหน้าที่ทางภาษี เพื่อตรวจสอบข้อมูลการยื่นภาษีของนักบัญชี และดูว่ามีชายคนไหนที่มีเงินได้เกินล้านต่อปี และอายุเฉลี่ยอยู่ใน ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า และมีลักษณะหน้าตาที่ดูเหมือนว่าจะเป็นโรคออทิสติก จนเธอได้ตรวจสอบข้อมูลและได้มาสะดุดที่ชื่อของพระเอก ตอนแรกข้อมูลของพระเอกก็ไม่เข้าข่ายเนื่องจากเขามีเงินได้เพียงแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ต่อปี แต่เมดิน่าเธอก็เอะใจ เธอได้ search ข้อมูลของบริษัทที่เธอค้นหามาว่าใครเป็นคนยื่นภาษี ซึ่งบริษัททั้งหมดบริษัท ซี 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 ของพระเอกก็เป็นคนยื่นภาษีให้และทุกบริษัทก็ได้จดเป็นห้างหุ้นส่วนและให้พระเอกเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการเธอจึงรู้ได้ทันทีว่าพระเอกนั้นฟอกเงินจากธุรกิจพวกนี้เนื่องจากธุรกิจต่างๆที่เธอ search ข้อมูลหามันเป็นธุรกิจที่รับเงินสดซะส่วนใหญ่ซึ่งพระเอกก็ใช้ช่องโหว่นี้ในการฟอกเงินสดนั่นเองเธอได้มาแจ้งข้อมูลของพระเอกที่เธอสืบได้ให้กับผอ.ฟังด้านผอ.ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยพาเธอไปที่สำนักงานของพระเอกในทันทีด้านพระเอกเขาได้พาเดน่ามาพักที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนอยู่ในห้องทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันและหารือกันว่าใครกันแน่ที่ต้องการจะเก็บทั้งคู่ทิ้งซึ่งในระหว่างที่คุยกันพระเอกก็ได้คิดมาได้ว่ามันมีการเลี่ยงภาษีแบบหนึ่งโดยการที่ทำเหมือนว่าเงินนั้นถูกขโมยออกไปเพื่อที่จะไม่ได้เสียภาษีหลังจากนั้นก็นำเงินกลับเข้ามาพระเอกจึงตั้งเป้าหมายอาจจะเป็นริต้าที่ต้องการสังหารทั้งคู่พระเอกจึงไปหาเธอโดยเมื่อพระเอกมาถึงบ้านพักของริต้าแต่เขาก็ได้มาเจอเข้ากับชายน่าสงสัยคนหนึ่งพระเอกก็เลยได้สะกดรอยตามชายคนนั้นไปซึ่งชายคนนี้ก็คือแบล็กซ์นั่นเองโดยในระหว่างที่แบล็กซ์นั้นเดินเขาก็รู้ว่ามีคนกำลังสะกดรอยตามอยู่ทันใดนั้นแบล็กซ์จึงได้คว้าปืนยิงไปใส่พระเอกแต่พระเอกก็หลบกระสุนปืนทันพอพระเอกเงยหน้าขึ้นมาแบล็กซ์ก็ได้หายตัวไปแล้วพระเอกได้เข้ามาในบ้านของริต้าปรากฏว่าริต้าเธอได้ถูกสังหารไปแล้วเช่นเดียวกันซึ่งนี่ก็แปลว่าริต้าไม่ใช่คนที่ส่งคนมาเก็บทั้งสองคนแน่นอนและสุดท้ายก็เหลือเพียงคนเดียวที่จะส่งคนมาเก็บทั้งคู่ซึ่งนั่นก็คือลามาประธานของบริษัทนั่นเองพระเอกเขาได้กลับมาที่ห้องพักซึ่งตอนนี้เดน่าก็กำลังหลับอยู่ตัวเขาได้ก้มมองเดน่าที่กำลังหลับซึ่งพระเอกไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้กับหญิงสาวคนไหนเลยพระเอกกลัวว่าถ้าเป็นแบบนี้เดน่าจะต้องมีอันตรายแน่นอนเขาจึงได้เขียนจดหมายบอกลาเดน่าและเขาก็ได้จากเธอไปทางด้านเมดิน่าและผอ.พวกเขาก็ได้มาตรวจสอบบ้านพักของพระเอกซึ่งตอนแรกบ้านของพระเอกก็ดูเป็นบ้านธรรมดาที่เรียบร้อยมากๆแต่เมื่อพวกเขาตรวจสอบบ้านไปเรื่อยๆก็ได้ไปเจอปืนที่ถูกซ่อนไว้ที่สวนหลังบ้านก็มีกล้องวงจรปิดมากมายแถมที่หน้าบ้านยังมีปืนกลหนักติดตั้งไว้อีกและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พระเอกรอดเงื้อมือของลูกค้าตัวเองไปได้นั่นเองโดยหลังจากที่ตรวจสอบบ้านของพระเอกเสร็จเมดิน่าและผอ.ก็ได้มานั่งคุยกันทั้งสองได้พูดคุยถึงความยากลำบากว่าเมดิน่าจะต้องเจอความลำบากมามากมายแน่นอนซึ่งเมดิน่าก็ได้บอกกับผอ.ไปว่าผอ.คงไม่เคยเจอแบบนี้หรอกผอ.ที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้เล่าเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งให้กับเมดิน่าฟังเรื่องราวนี้ก็คือผอ.ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่ชายคนที่เมดิน่าตามหาสังหารคนไปถึงเก้าคนผอ.ได้ขึ้นไปด้านบนท่ามกลางกลางต่อสู้แต่แล้วชายคนนี้ก็ได้ลอบมาด้านหลังและเอาปืนจ่อไปที่หัวของผอ.แต่แปลกชายคนนี้ที่เลือดเย็นสังหารทุกคนได้อย่างง่ายดายเขาไม่ลั่นไกสังหารผอ.ในทันทีเขาได้ถามผอ.ว่าผอ.เป็นใครและผอ.นั้นเก่งไหมผอ.ที่กลัวมากๆเขาจึงได้บอกรายละเอียดของตัวเองพร้อมกับบอกไปว่าเขาไม่ได้เก่งมากนักแถมผอ.ยังได้ร้องขอชีวิตกับชายคนนี้เพราะว่าเขามีลูกอยู่สองคนซึ่งชายคนนี้ก็ได้ถามผอ.ว่าผอ.เป็นพ่อที่ดีไหม ผอ.ก็เลยตอบไปว่าถึงเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีแต่เขานั้นเป็นพ่อที่ดีแน่นอนซึ่งชายคนนี้ที่ได้ยินสิ่งที่ผอ.พูดก็ยอมปล่อยตัวผอ.และออกไปจากที่นี่ซึ่งนี่ก็ทำให้ผอ.นั้นรอดจากเหตุการณ์นี้มาได้ผอ.รู้ว่าชายคนนี้ก็คือพระเอกซึ่งพระเอกก็เคยติดอยู่ในคุกคู่กับฟรานซิสซึ่งฟรานซิสเป็นเจ้าพ่อเงินมืดที่เขาฟอกเงินมานานกว่าสิบสี่ปีโดยที่ฟรานซิสได้ทำงานมาเป็นเวลานานด้วยความที่เขามีอายุมากทำให้นายจ้างคิดว่าฟรานซิสอาจจะทำให้ทุกคนนั้นถูกจับฟรานซิสก็เลยให้การกับผอ.เพื่อที่เขาจะได้การคุ้มครองแต่แล้วผอ.ก็ทำพลาดครั้งใหญ่เนื่องจากเมื่อฟรานซิสพ้นโทษเขาก็ได้ถูกปล่อยตัวไปซึ่งลิตเติ้ลโทนี่คนที่ถูกสั่งให้มาเก็บฟรานซิสเขาก็ได้มาจับตัวฟรานซิสไปลิตเติ้ลโทนี่ได้ทำการทรมานฟรานซิสและฆ่าเขาอย่างโหดเหี้ยมซึ่งพระเอกที่อยู่ในคุกกับฟรานซิสมาเป็นเวลานานและเขาก็ผูกพันกับฟรานซิสมากซึ่งเมื่อพระเอกรู้ว่าฟรานซิสถูกลิตเติ้ลโทนี่สังหารอย่างโหดเหี้ยมเขาจึงได้แหกคุกและไปจัดการกับพวกของลิตเติ้ลโทนี่นั่นเองหลังจากนั้นพระเอกก็ได้หายตัวไปต่อมาพระเอกได้โผล่ออกมาอีกครั้งในวันที่เขาได้ไปงานศพของแม่ตัวเองแม่ของพระเอกได้ไปใช้ชีวิตและก็ได้มีลูกชายสองคนแต่ตัวเธอก็อายุสั้นและได้จากไปเสียก่อนตัวของพระเอกกับพ่อก็ได้ไปงานศพของเธอแต่แล้วเมื่อทั้งสองคนเข้ามาในงานการ์ดภายในงานก็ได้เชิญทั้งสองคนออกไปพระเอกได้มีเรื่องกับการ์ดและเจ้าหน้าที่พ่อของเขาได้เข้ามาช่วยจนสุดท้ายพ่อของพระเอกก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่ยิงตายในที่สุดตัดไปทางด้านลามาตอนนี้ตัวเขาได้จ้างพวกของแบล็กส์มาคอยคุ้มกันซึ่งแบล็กก็จัดคนมาคุ้มกันลามาเป็นจำนวนมากเนื่องจากแบล็กรู้ความอันตรายของพระเอกดีเพราะว่าเขาได้ส่งคนไปจัดการกับพระเอกถึงสองครั้งแต่พระเอกก็จัดการสังหารพวกนั้นลงจนหมดซึ่งคนของแบล็กก็ไม่ได้ด้อยฝีมือเลยนี่แสดงให้เห็นว่าพระเอกนั้นมีฝีมือที่เก่งกาจมากๆไม่นานนักพระเอกก็ได้จัดการสอย sniper ของแบล็กไปถึงสองคนทำให้แบล็กไม่สามารถติดต่อ sniper สองคนนั้นได้เขาจึงรู้ได้ทันทีว่าพระเอกต้องบุกมาแล้วทันใดนั้นพระเอกก็ได้ใช้ sniper ยิงกราดเข้ามาในบ้านทุกคนก็เลยต้องต่างหลบกระสุนของพระเอกหนีตายหลังจากนั้นแบล็กก็ได้สั่งให้ลูกน้องออกไปจัดการกับพระเอกแต่ไม่ว่าลูกน้องของแบล็กจะออกไปกี่คนก็ถูกพระเอกยิงจัดการลงได้ทั้งหมดหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เข้ามาในบ้านของลามาและก็ได้มาเจอเข้ากับลูกน้องของแบล็กอีกคนซึ่งเจ้าหมอนี่ก็มีร่างกายที่ใหญ่และมันก็ต่อสู้เก่งมากๆมันได้จัดการซัดพระเอกซึ่งพระเอกก็ถูกเจ้าหมอนี่อัดอยู่ฝ่ายเดียวแต่เขาก็ได้ใช้ระเบิดแฟลชของเจ้าหมอนี่ยัดเข้าไปในเสื้อของมันทำให้มันถูกแรงระเบิดลูกนี้เข้าไปเต็มๆและก็ได้ตายลงในที่สุดทางด้านแบล็กที่ดูจอมอนิเตอร์อยู่ตัวเขาก็คุ้นมากๆว่าชายคนนี้เป็นใครโดยที่ไม่นานนักแบล็กก็รู้ได้ทันทีว่าชายคนนี้คือน้องชายของเขานั่นเองแบล็กได้เดินมาหาน้องชายซึ่งทั้งสองคนก็ได้เจอหน้ากันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานกว่าสิบปีด้านแบล็กเขาก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกับน้องชายสักทีแต่น้องชายดันกลับไม่ดีใจเลยตัวของแบล็กจึงได้วิ่งเข้ามากดพระเอกไว้พร้อมกับถามไปว่าในวันนั้นเขาพาพ่อไปงานศพของแม่ทำไมแม่นั้นทิ้งพวกเราไปนายจะไปหาเธอทำไมอีกซึ่งถ้าหากแกไม่ไปในวันนั้นพ่อก็คงไม่ตายทุกอย่างมันเป็นความผิดของแก หลังจากนั้นแบล็กก็ได้เข้าไปอัดพระเอก แต่พระเอกก็ไม่ตอบโต้การกระทำของพี่ชายเลยแบล็กนั้นโมโหมากๆที่น้องชายของเขาไม่ยอมสู้ เขาจึงได้ตะโกนบอกพระเอกให้เขานั้นสู้ซะ ทันใดนั้นพระเอกก็จัดการซัดเจ้าแบล็กจนอยู่หมัด และกำลังจะสังหารแบล็กลง แต่พระเอกก็ไม่ได้ลั่นไกหลังจากนั้นทั้งสองคนก็นั่งคุยกันตามประสาพี่น้อง พระเอกก็ได้บอกกับแบล็กไปว่าเขานั้นดีใจที่ได้เจอกับพี่ชายอีกครั้ง ซึ่งจริงๆแล้วแบล็กก็ไม่ได้โกรธที่พระเอกพาพ่อไปงานศพของแม่ แต่เขาโกรธที่พระเอกไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับตัวเอง ตัวเขาได้เป็นพี่ชายยังไงก็ต้องยอมช่วยเหลือน้องอยู่ตลอด ซึ่งเมื่อทั้งสองคนเปิดอกคุยกัน ทั้งคู่ก็กลับมามีความสัมพันธ์แบบพี่น้องเหมือนเคย โดยในระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกัน ลามาก็ได้เดินออกมา ลามาได้บอกกับพระเอกว่าที่เขาทำแบบนี้ ก็เพราะต้องการให้บริษัทมีเงินเพื่อเป็นทุนวิจัย และนำไปประดิษฐ์สิ่งต่างๆ เพื่อคอยช่วยเหลือคน พระเอกนั้นไม่ได้เข้าใจอะไรเลย แต่พระเอกที่ได้เห็นลามา ตัวเขาก็ไม่ได้สนใจ พร้อมกับลั่นไกใส่หัวของลามาทันที ซึ่งในที่สุดพระเอกก็ทำงานที่ค้างคาของเขาได้สำเร็จ จากนั้นพระเอกก็ขอตัวกลับ แต่ก่อนที่เขาจะไปก็ได้หันไปบอกกับพี่ชายว่าอีกหนึ่งอาทิตย์ค่อยมาเจอกัน เดี๋ยวตัวเขาจะเป็นฝ่ายไปหาเอง ซึ่งนี่ก็ทำให้แบล็กนั้นดีใจมากๆ สุดท้ายเมื่อพระเอกคลี่คลายเรื่องราวทั้งหมดสำเร็จ พระเอกก็ได้ส่งรูปภาพของเขาที่มีมูลค่าสูงมากๆให้กับเดน่า ซึ่งเดน่าที่ได้เห็นรูปนี้เธอก็ดีใจมากๆ เธอนั้นดีใจที่พระเอกยังปลอดภัย แต่ยังไงซะเธอก็เข้าใจว่าเรื่องราวมันจะต้องลงเอยแบบนี้ ส่วนทางด้านพระเอกเขาก็ได้ขับรถพร้อมกับรถบ้านคู่ใจ พระเอกได้นึกถึงเดน่าและได้ยิ้มออกมา ตัวเขาเองไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้มาก่อน ซึ่งที่เขาได้เจอเดน่าเขาก็ดีใจมากๆ และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง The Accountant อัจฉริยะคนบัญชีเพชฌฆาต โดยที่หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง เจ็ดจุดสาม คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ชอบหนังแนวนักฆ่าก็อย่าลืมไปหาดูแบบเต็มเรื่องกันให้ได้นะครับ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ ซึ่งพวกเราก็หวังว่าเราจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยเช่นเคย สุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ